สวัสดีครับ วันนี้พวกเราทีมงานมอไซค์จะมาเล่าข่าว Triumph TE-1 เตรียมทดสอบรถโมเดลไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ได้ร่วมพัฒนากับทาง Williams Advanced Engineering Triumph ผู้ผลิตรถมอไซค์จากประเทศอังกฤษนะครับผมเข้าสู่วงการพัฒนาโครงการรถมอไซค์พลังไฟฟ้านะครับที่ได้เดินทางมามากกว่า 3 ปีแล้ว หลังจากทำการพัฒนาร่วมกับทางบริษัท Williams Advanced Engineering ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านแบตเตอรี่และโมดูล ซึ่งล่าสุดเองเนี่ยทาง Triumph ก็ได้ออกมาประกาศความพร้อมนะครับผมในการทดสอบโครงการรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่น TE-1 อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ Triumph TE-1 เป็นโมเดลรถใหม่ที่ได้ร่วมพัฒนากับทาง Triumph และ Williams Engineering ร่วมกับการพัฒนาชุดโมดูลและแบตเตอรี่ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ในส่วนของ part ของทาง Williams Advanced Engineering นะครับผมได้ทำการพัฒนาชุดแบตเตอรี่ รวมไปถึงจุดศูนย์ถ่วงของตัวรถด้วยเช่นกันนะครับ ตลอดไปจนถึงระบบระบายความร้อน พอร์ตการชาร์จ และตัวแปลง DC DC Dairy R- หลังจากการทดสอบเป็นระยะเวลานานนะครับผมในที่สุดก็ได้เห็นผลงานของการพัฒนาชุดนี้แล้วครับ แบตเตอรี่ตัวใหม่ที่จะมาติดตั้งในรถ Triumph TE-1 นั่นเองสำหรับ Triumph TE-1 นะครับจะใช้ระบบส่งกำลังแบบ Integrated Inverter นะครับผมรวมไปถึงระบบมอเตอร์กำลังไฟฟ้านะครับที่มีความสามารถในการเร่งกำลังสูงสุดได้ถึง 174.3 แรงม้านะครับผมแรงม้าเป็น HP นะครับในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับผม ส่วนกำลังสูงสุดแบบต่อเนื่องนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 120.7 แรงม้านะครับผมโดยระบบ Integrated Inverter นะครับผมจะมีความสามารถในการปรับสมดุลพลังงานได้มากกว่า 670 แรงม้านั่นเอง ระยะเวลาของโครงการ TE-1 นั้นอยู่ในช่วงของเฟสที่ 4 แล้วครับ ซึ่งต่อจากนี้ก็จะเป็นแผนการทดสอบบนท้องถนนจริงๆนั่นเอง เพื่อเปรียบเทียบการใช้งานในลักษณะการใช้งานจริง เพื่อหาสมดุลประสิทธิภาพการใช้งาน และตลอดไปจนถึงการพัฒนาโหมดของการขับขี่ด้วยครับ และเรื่องของระบบระบายความร้อนต่างๆของตัวรถต่อไปอีกด้วย โดยคาดว่าการทดสอบครั้งนี้นะครับจะเสร็จสิ้นก่อนปี 2022 นี้นะครับ และคาดว่าตัวรถจะเปิดตัวรถต้นแบบก่อนการผลิตนะครับมาในช่วงอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้แล้วแน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นการพัฒนารถไฟฟ้าของ Triumph นะครับที่เรียกได้ว่าเจ๋งที่สุดอีกค่ายหนึ่งเช่นกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยครับ ผมแมทไอซ์รายงาน